จ้า ตอนนี้เราก็มาถึงโรงงานรสทิพย์กันแล้วนะคะ อันนี้โรงงานใหญ่มากที่เจ๊หนึ่งใช้จริงๆนะคะ วันนี้เจ๊หนึ่งพามาชมพิธีการผลิตของโรงงานนะคะ ที่โรงงานเลย มาดูเลยค่ะนี่เลย มาดูเลยนะคะ นี่เจ๊หนึ่งก็อยู่หน้าที่โรงงานผลิตอาหารแล้วนะคะ ผลิตพวกพริกป่นนะคะ กระเทียมสารพัดที่ผลิตของโรงงานนะคะ ตอนนี้เจ๊หนึ่งก็แต่งตัวเตรียมพร้อมนะคะ จะพาเข้าไปลุยดูการทำผลิตข้างในนะคะ นี่สะอาดตั้งแต่ข้างนอกเข้าไปเลยเนาะ ตั้งแต่ชุดเจ๊หนึ่งแล้วเนี่ย แต่ว่าเสื้อมันโตไม่ทันเจ๊หนึ่งเนาะ
<laughs> ไปเข้ามาเลยจ้ะ
เอาไปเข้าไปเลยจ้า อันนี้อันนี้ปั่นแบบไหนนะ อันนี้ปั่น ปั่นละเอียด เบอร์ เอส ตอนนี้เราก็มาดูนี่ดูผลิตภัณฑ์ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพริกน้ำตาลทรายนะคะ นี่กำลังวิธีการผลิตเลย เครื่องผลิตของแทนเลยนี่เลย
ต้องบอกว่าสะอาดแล้วแต่ต้นทางเลยนะยันปลายทางเลยเจ๊หนึ่งใครสนใจจะสั่งก็
ใช่ ใช่ใช่เลย สามารถเข้าไปที่ TikTok รสทิพย์ Official ได้ค่ะ หรือเพจรสทิพย์ได้นะคะ เลยบอกเลยว่าสั่งได้แทนได้ อย่างพริกก็สามารถ pre-order ได้ละเอียดหยาบแบบไหนโรงงานจัดให้รสทิพย์เป็นให้ท่านได้ทุกอย่างค่ะ นี่มาดูขั้นตอนผลิตของตัวบรรจุนะคะ นี่เขาก็จะมีผ้าขาวบางนะกันฝุ่นนะคะ กันแมลงด้วย และยังมีแสง ยู วี นะคะ กันแมลงได้ด้วยนะคะ เนี่ยทางบริษัทสะอาดมากใส่ใจทุกอย่างเลยนะคะนี่
ต้องบอกว่าเขามีผ้าปิดไว้ทุกตัวเลยนะ
ใช่ค่ะ ดูเลยนะคะ เอฟ ซี ดูเลย การปิดบรรจุอย่างสะอาดเลย
คือว่าเศษฝุ่นเศษผงไม่มีลงเลยครับ
อืมใช่ใช่สะอาดใส่ใจจริงๆนะคะ ทางเราทางบริษัทรสทิพย์ใส่ใจมาก นี่เรามาดูการบรรจุกระเทียมหอมเจียวนะคะ ที่สำคัญคือเขามีเครื่องไอ้นี่ด้วยที่ไหลๆนะคะ ตรวจจับไม่ใช่ตรวจจับระเบิดนะ อันนี้ตรวจจับโลหะ ถ้ามันมีเศษโลหะ เครื่องมันก็จะดังโอ้โหไม่ใช่จับระเบิดนะ อันนี้จับโลหะนะคะ สะอาดมาก อันนี้บริษัทใส่ใจมาก เพราะว่าเราสามารถปลอดภัยกับตัวเราเนาะ เวลาทานนะ ท่านที่ซื้อไปก็สามารถบอกว่าปลอดภัยได้เลยนะ ที่หนึ่งแนะนำว่าปลอดภัยมากๆ เพราะสะอาดเข้ามาได้ชมจริงแล้วสะอาดจริงๆนี่ค่ะ เยอะมากการผลิต โดยเฉพาะเครื่องเนี้ยในการตรวจจับโลหะเจ๊หนึ่งก็เพิ่งเห็นครั้งแรกเนาะ เพราะว่าเราไม่เคยได้ไปดูโรงงานไหน แต่เป็นโรงงานครั้งแรกที่เราได้เข้ามาชมแล้วก็เห็นเลยว่าสะอาดจริงๆ แล้วก็การใส่ใจในการผลิตการบรรจุภัณฑ์จริงๆเนาะ มาดูพริกน้ำส้มสับกันนะคะ นี่ใส่ในข้าวขาหมูเนาะ เป็ดย่าง ข้าวเป็ดย่างอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยพริกเนื้อพริกเยอะมาก อันนี้ใส่แค่ครึ่งซองก่อนนะคะ หนึ่งซองเจ๊หน่อยเคยใส่เต็มซองไปแล้วเปรี้ยวมาก สองซองนี้แบบเปรี้ยวสุดๆค่ะ
ต้องบอกว่าเนื้อพริกเยอะกว่าเก่านะ
ใช่ค่ะ ปรับปรุงเนื้อพริกเพิ่มนะคะ แล้วก็หอมมากด้วยค่ะ นี่ก็เลยกันเลยการผลิ อันนี้เป็นอะไรคะ
อันนี้เป็นพริกที่ว่าหั่นแว่นแล้วครับแล้วก็คัด
เอามาใส่เป็นแว่นทำอะไรคะอันนี้ใส่อะไร
ใช่ อ่าเอาไว้ใส่น้ำส้มค่ะ
ใส่พริกน้ำส้มนะคะ นี่สะอาดมากเลยใส่ใจต้องมาเลือก อันนี้เขาเลือกอะไรอ่ะ
เขาก็จะคัดคัดเศษคัดเม็ดลอกเม็ดออก
ตรงนู้นก็มีใช่ไหม
นี่เลยนี่เลย อันนี้คัดเม็ดคัดเม็ดคัดเม็ดก่อนเอาไปทำเป็นแบบนู้นเนาะนี่เลย ดีค่ะ โหเด็ดกันคือแบบว่าใช้มือเลยนะ ไม่ได้ใช้เครื่องนะ เด็ดสดๆใหม่ๆเอาไปล้างแล้วก็ไปสับไปหั่นนะ อันนี้ใส่พริกน้ำส้มนะคะ
ใช่
นี่
ขั้นตอนดูดิ
พวกพริกแดงก็จะเป็นน้ำปลา
ร้อนไม่ทับร้อนไม่พอนะคะแสบปวดแสบร้อนด้วยเพราะมีพริก
เออ
<laughs> แต่โอ้โห วันนี้เราบุกกันเลยนะ บุกข้างในเลยว่าวิธีการทำยังไงบ้างนะคะ นี่เลยจ้ะ
ต้องบอกว่าสะอาดยันต้นทางยังปลายทางเลยนะครับว่าผู้บริโภคมั่นใจได้เลยนะ
ใช่ใช่ ตั้งแต่ก้นถุงยันไปเปิดปากถุงอะทานนะคะ สะอาดเลยใช้คำว่าอย่างนี้เลยนี่
<laughs> จ้านี่เรามาดูให้มั่นใจกันนะครับ
ค่ะ อันนี้ก่อนก่อนที่จะไปหั่นเป็นแบบนู้นนะคะ
ครับ
อ่า ต่อไปก็มาดูกระเทียมเจียวเลยนะคะ นี่เนี่ยนั้นเครื่องปั่นกระเทียมนะ ปั่นน้ำมันออกใช่ไหมคะอันนั้นนะ ปั่นน้ำมันออก อันนี้เครื่องเจียว หอมทะลุแมสเลยนะ
อะไรนั่นกระเทียมป่ะ
อันนี้กระเทียมยังไม่ได้เจียว อันนี้กระเทียมบด พามาดูวันนี้นะก็เป็นห้องทำชั่วคราวนะคะ เพราะว่าตอนนี้กระเทียมเจียวของบริษัทรสทิพย์อะค่ะของโรงงานรสทิพย์เนี่ยขายดีมาก แล้วตอนนี้กำลังขยาย เดี๋ยวเจ๊หนึ่งจะพาไปดูอีกทีนะคะ ว่าตรงไหนที่ขยายทำห้องกระเทียมเจียวนะคะ จริงๆ อันนี้แบบยังไม่เรียบร้อยนะ ที่โรงงานมาตอนนี้เจ๊หนึ่งมาคือมายังเพิ่มปรับปรุงแล้วก็ขยายเพิ่มค่ะ แล้วก็มาดูตัวนางเอกของเราเลยนะคะพริกนะคะนี่ อันนี้อบแล้วตากแห้งแล้วเราก็มาอบแห้งอย่างนี้เลยนะคะ เยอะมาก พริกจินดาล้วนๆแบบที่เจ๊หนึ่งใช้เลย เผ็ดจริงนะเพราะเข้ามาแล้วฉุนเลย แล้วก็ไปดูเครื่องผลิตกันเลยมาเครื่องบดเครื่องบด อันนี้ทำอะไรอยู่จ๊ะ บดพริกบดพริกนี่เราดูวิธีการบดก็คือเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็บดไปในเครื่องนี้เหรอคะ หอมมากฉุนมาก
ไอ้ตัวนี้แหละที่บทที่ว่า
อ่าอ่า
ละเอียดนะนะเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะสับให้เราละเอียดมากคือตัวนี้ ต้องสับสับขั้วเล็กๆแรงๆถี่ๆใช่ไหมสับหลายรอบหอมมากเลยฉุนมากเลยเห็นบอกว่าห้องเนี้ยค่าแรงแพงกว่าเพื่อนเลย <laughs> เพราะว่าทั้งเผ็ดทั้งร้อนนะคะ เนี่ย ใครอยู่ห้องพริกได้เพราะเจ๊หนึ่งเข้ามารู้สึกแสบตาเลย นี่เรามาดูห้องแช่เย็นเลยบุกเลยนะคะเราบุกห้องแช่เย็นเลย ห้องที่เก็บกระเทียมหอมนี่เลย
โอ้โหเย็นมาก
เย็นจริงๆ
อืม
เข้า
อ่า
ขนาดเข้ามาแค่นี้ยังเย็นเลย
อืม
เจ๊หนึ่งก็จะมีข่าวดีบอกเลยค่ะกับเรื่องน้ำยำนะคะเราจะมีการ collab กับโรงงานรสทิพย์นะคะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะจ๊ะ อันนั้นเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมใหญ่โตนะคะแต่วันนี้เอาเรื่องปัจจุบันก่อนนะคะเจ๊หนึ่งเน้นรส ทิพย์เลยค่ะพริกป่น บอกเลยว่าโรงงานทำสูตรพิเศษให้เจ๊หนึ่งเลยนะคะเป็นสูตรไซส์ เอ็กซ์ เอส นะคะนี่เป็นป่นมากเรามีหลายไซส์หลายขนาดนะคะมีขนาดทดลองก็มีนะคะลูกค้าสามารถทักปักตะกร้าได้ที่ TikTok รสทิพย์ Official ได้เลยนี่เรามีสามไซส์นะคะให้เลือกเลยอยากเผ็ดแบบไหนแต่พริกบอกไว้ก่อนเลยนะคะพริกป่นอ่ะมันไม่ได้เผ็ดแค่คำแรกนะคะมันเผ็ดขึ้นเรื่อยๆที่เจ๊หนึ่งใช้หนึ่งช้อนโต๊ะอาจจะที่อื่นสองช้อนโต๊ะนะคะของเราเผ็ดจริงอะไรจริงค่ะ
และที่สำคัญคือความละเอียด
ความละเอียดก็คือมีสามระดับเจ๊หนึ่งบอกเลยว่าโรงงานเขาทำอยู่สามระดับนะคะก็นี่มีแบบอ่าแบบไซส์ S นะคะแล้วก็ M แล้วก็ L ค่ะนี่สามระดับ สามารถสั่งกันได้อันนี้เป็นขนาดทดลองนะคะทางบริษัทบอกเลยว่าทุกไซส์ในแต่ละไซส์จะขายแค่ราคาเดียวเท่านั้นนะคะไม่มีแพงกว่าอันนี้ถูกกว่าอันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราขายราคาพื้นๆทุกคนจับต้องได้หมดจ้า นี่เราก็มาดูที่รสทิพย์เป็นให้คุณได้นะคะทุกอย่างแบบแผงตามร้านโชห่วยนะคะและที่สำคัญนะคะเจ๊หนึ่งไม่เคยเห็นเม็ดขาวอวบใหญ่ขนาดนี้นี่คือพริกไทยขาวนะคะที่เราใช้กันทั้งใหญ่ทั้งขาวทั้งอวบนะคะเลยบอกเลยว่าเจ๊หนึ่งไม่เคยเห็นครั้งแรกเลยค่ะรสทิพย์ใส่ใจมากขอบอกเลยค่ะ
และที่ต้อง pre-order นี่มีสินค้าอะไรบ้างครับเจ๊หนึ่ง
เตรียมเตรียมเลยใช่ไหม pre-order ก็จะเป็นโดยเฉพาะคือตัวข้าวคั่วค่ะที่เราต้อง pre-order นะคะเพราะบริษัทจะไม่ทำไว้อันนี้ต้องสั่งเฉพาะเป็นออเดอร์เฉพาะ pre-order เลยบอกเลยตรงๆว่าต้องสั่งเข้ามาเพราะว่าบริษัทจะไม่ทำไว้นะคะ
อืม เห็นเขาบอกว่าน้ำตาลปี๊บนี่เขาไม่ใส่แบะแซเลยใช่ไหมครับ
เออ ใช่ค่ะเราไม่ใส่น้ำตาลนะคะหมายถึงน้ำตาลนี่คือหมายถึงน้ำตาลเทียมนะคะเป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้นะคะและมีแบบฝาแล้วก็แบบเหลวค่ะอันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวผสมน้ำอ้อยนะคะ
อืม
โดยไม่ปรุงแต่งรสชาตินะคะนี่เลยหอมมากนะคะเจ๊หนึ่งได้ใช้แล้วที่บ้านมีหอมจริงๆนี่
โอ้โห แล้วมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างครับที่ร้านก๋วยตงร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแนะนำหน่อยครับ
นี่เลยค่ะพริกน้ำส้มพริกน้ำปลาร้านตามสั่งนะคะพริกป่นนี่ น้ำส้มของพริกนะเออพริกน้ำส้มของเรานี่บอกเลยว่าหนึ่งซองเจ๊หนึ่งได้ชิมแล้วนะเป็นหนึ่งเป็นคนเปรี้ยวเคยใส่สองซองแล้วกินไม่ได้เลยนะคะต้องใส่แค่แบบหนึ่งซองหรือครึ่งซอง
เขามีหมดเลยอ่ะ อืม ต้องบอกว่า อ่าที่อื่นหนึ่งซองอ่าที่อื่นสองซองแต่ที่นี่ใส่แค่หนึ่งซองเท่านั้น
อ่า ใช่ค่ะหนึ่งซองเท่านั้นค่ะนี่พริกน้ำอ่าน้ำพริกน้ำส้มแบบแว่นแล้วก็พริกน้ำส้มแบบละเอียดค่ะมีหมดเลย
ลองใส่ครึ่งหนึ่งก่อนนะของซองนะเพราะว่าซองเขาใหญ่
ใช่ค่ะลอง ลองชิมดูก่อนค่ะแล้วก็พริกน้ำปลาสำหรับร้านตามสั่งนะคะมีหมดเลยนี่ค่ะ
อืม
กุ้งแห้งนะคะเป็นกุ้งเนื้อนี่น่ากินมากใครจะไปตำส้มตำทำยำทำอะไรได้หมดเลยนะคะนี่
กุ้งตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากค่ะเป็นกุ้งเนื้อค่ะ
ดูดิ
อันนี้แพ็กเกจแค่อันนี้สองร้อยห้าสิบกรัมนะคะอันนี้ครึ่งกิโลค่ะห้าร้อยกรัมจ้ะ ใหญ่ๆกันเลยเติบๆกันเลยนะคะ
ส้มตำก็ทำได้เนาะ
ใช่ค่ะ ใส่ส้มตำกันได้น่าทานมาก
หรือ
ตัวสวยมากเลยค่ะ
อ่าทำมะม่วงน้ำปลาหวานก็ได้นะเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ น้ำปลาหวาน ทำน้ำปลาหวานนะคะ
เนี่ย
ใส่กุ้งแห้งนะคะ เนื้อเน้นๆเลยค่ะ นี่เลยกับรสทิพย์นะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นำเสนอนะจ๊ะจ้า
ถ้าสนใจสั่งก็
สามารถทัก TikTok ออฟเอ่อรสทิพย์ Official ได้ค่ะ TikTok รสทิพย์ Official นะคะ